ว้าว อย่าร้องดังไป อย่าเสียงดังไปคนเยอะที่เขาได้ยิน เห็นไหมนี่ นี่เด้อนี่เด้อเห็ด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 อีกแล้วจ้ะนี่ โอ้ นี่ ว้าว นี่นะคะเห็ดจมูกวัวเด้อเพื่อนๆ เสียงคน เสียงคนไม่เงียบเด้อ สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่ผึ้งจะพาเพื่อนๆมาเก็บเห็ดอีกแล้วค่ะ รถเยอะมากนะคะคนเยอะมากอันนี้ข้างในนะคะตรงหน้าอ่างเก็บน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันเลยไม่รู้ว่ามีไหมเนาะอู้ข้างในก็มีแต่รถนะนี่ก็มีแต่รถนะคะไปเดี๋ยวเราไปกันจ้าไม่รู้ว่าจะมีไหมเนาะ เห็นเพื่อนๆเขาลงคลิปลงเฟซกันว่าเยอะแยะเลยจ้าไปเดี๋ยวเราไปกันค่ะโอ้พี่น้องเอ้ยเห็ดกันหลายอยู่จ้ะคนกันหลายนี่แม่ผึ้งได้เห็ดแปลงเนาะเขาเจ้าได้เป็นถังสีเป็นกระตาอยู่จ้ะแต่ว่า โอ้ยจะแมนคนกันหลายสิได้จากดอกบุ <laughs> โอ้ยไม่รู้แม่ผึ้งจะได้สักกี่ดอกนะคนเยอะมากเดินเข้ามาเนี่ยเจอแต่คนนะจ๊ะเขาก็ได้กันหลายเติบแหละเขาเข้ามาแต่เช้าเนาะแต่แม่ผึ้งเพิ่งจะเข้ามานะคะไปหากันไปเรื่อยๆไม่รู้จะเจอไหมเนาะได้เท่าไรก็เท่านั้นนะคะแม่ผึ้งเจอเห็ดจ้ะเพื่อนๆเป็นเห็ดหน้ามอมนะคะ ที่บ้านแม่ผึ้งจะเรียกเห็ดจมูกควายเด้อนี่นี่นะคะสองดอกกำลังอ่อนๆตุมๆเลยจ้ามีอีกไหมโอ้นี่สามดอกเดี๋ยวดูก่อนเขี่ยดูก่อนอุ้ยอุ้ยนี่เพื่อนๆนี่ดอกน้อยๆนี่แล้วก็นี่ค่ะอุ้ยดอกน้อยๆกำลังขึ้นเลยพาดอุ้ยมีเสียงคนมาแล้วค่ะเขี่ยดูสิคะมีอีกไหมเห็ดเขาเป็นสีดำๆเด้อเขายังไม่โตนะยังไม่พ้นดินเนาะโอ้นี่ดอกนึงตรงนี้เหมือนจะมีดอกเขียดูก่อนอุ้ยนี่ดอกน้อยๆ กำลังขึ้นเลยค่ะ ดอกดำๆน้อยๆนะคะ ดูก่อนมีไหมแถวนี้ ว้าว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  เป็นเห็ด จมูกวัวจ้า นี่เด้อ สีเหลืองๆค่ะ แม่ผึ้งได้เห็ดจมูกวัวค่ะ สีดอกติดอยู่ที่เดียวกันเลยนะคะ นี่นะตะกร้าเก็บตรงนี้นะมองไปเห็นเห็ดนะคะ หนึ่ง สองนะคะ นี่จ้า เห็ดจมูกวัว นี่นะคะ แล้วก็นี่ นี่นะคะ โอ้ยมีเสียงคนมาแล้ว ก็ตรงนี้ นี่เห็ดอีหยังหู เห็ดกำลังออก อุ้ย นี่ จมูกวัวน้อย นี่เพื่อนๆ โอ้ย นี่ค่ะ โอ้ แล้วก็นี่ โอ้ย เห็ด นั่นแหละ ไหนเนาะไม่เพิ่งเห็นแบบแบบว่านี่ไง นี่ นี่นี่ นี่ กำลังออก เห็ดแป้งจ้า อยู่กลางทางเลย คนอื่นเขาไม่เห็นบ่ จ้าเพื่อนๆนี่เจอเห็ด เห็ดหน้ามอมนะคะ เป็นดอกๆเลย ดูก่อนมีไข่ไหม มีดอกก็ต้องดูก่อนว่ามีไข่ไหมนะ อุ้ย อืม ค่ะ อุ้ย นี่ดอกนึง เห็ดน้ำมอม นะคะ แล้วก็นี่ดอกนึง แล้วก็นี่ นี่จ้า แล้วก็นี่ นี่ อู้ สี่ดอก นะคะ อุ๊ย ดูอีกก่อน แล้วก็ ทางโน้น ทางโน้นมีอีกดูทางโน้นก่อน นี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อเห็ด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 อีกแล้วจ้ะนี่ โอ้ นี่ ว้าว อืมนี่อุ้ยนี่ นี่นะคะ เห็นไหมคะอะไร เห็ดค่ะเห็ดมา นี่จ้าเพื่อนๆนี่นะคะ เก็บก้อน อืม ป่ากำแพงเด้อ ถ้าใครจะมา เสียงคนเยอะเลย อืม แม่ผึ้งไม่ได้เก็บขายด้วยจ้ะเก็บกินก็พอละ แบ่งพี่น้องกินก็พอละจ้ะ ทางนี้ด้วย นี่ทางนี้พี่น้อง ว้าว อีกเด้อกอเดียวกันเด้อเมื่อกี้เก็บทางนั้นนี่เก็บทางนี้เด้อนี่ นี่ ว้าว อย่าร้องดังไป อย่าเสียงดังไปคนเยอะที่เขาได้ยิน เห็นไหมนี่ นี่ค่ะเห็ดเห็ดแป้งนะคะ ไหว เห็ดแป้งค่ะเพื่อนๆ โอ้เสียงคน ห้องใส่กัน นี่เด้อนี่ใคร อู้ ตัดใบไม้ไว้ มีบ่อนี่เปิดเบิ่งก่อน บ่มี เห็ดแป้งนะจ๊ะ แม่ผึ้งเห็นตรงไหนเนาะแบบแบบ นี่เพื่อนๆรอยเขาเก็บแล้วนะแต่เขาไม่เห็นนี่เด้อ อืม เห็ดครกสาก เห็ดครกสากเหลืองไอ้ขาว เฮ้ยนี่เพื่อนๆเดินก่อน นั่งลงก่อนเก็บก่อน นี่ นะคะ เพื่อนๆไม่เพิ่งเจอเห็ดอันนี้จ้ะ เห็ดดอกอย่างใหญ่เลยโอ้ยมีอยู่กันดอกเล็กข้างบนด้วย เห็ดถ่านหรือเปล่าเนาะ เห็ดถ่านแน่เลย อืมโอ้เห็ดถ่านจ้ะ เห็ดถ่านนะคะ เห็ดถ่านใหญ่ๆเลย เห็ดถ่านเอาเป็นสีดำๆ โอ้ยมีดอกเดียวนี่นะคะ โอ้โห เป็นจุ่มเลย นี่นะคะเดี๋ยวเรามาเก็บกัน ว้าว เป็นเห็ดจมูกวัวเด้อเหลืองๆแบบนี้ <laughs> นี่ นี่นะคะ เสียงคน เสียงคน ไม่เงียบเด้อ โอ้ย เห็ดเป็นเปื้อนๆหน่อยเนาะเพราะว่าฝนตกนะคะ แม่ผึ้งออกมาแล้วนะคะ <laughs> ได้เห็ดเท่านี้เด้อ ใครได้เยอะก็ได้เยอะจริงแหละเต็มตะกร้าล้นตะกร้านะคะแต่แม่ผึ้งได้แค่นี้เนาะ กลับบ้านแล้วจ้ะ อืม ผึ้งกลับบ้านแล้วค่ะ